น้องเคนเป็นเด็กตลก
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับน้องเคนในช่อง Kenji Channel วันนี้เคนจะมารีวิว
แม่เปิดถุงแล้วระวังตก
ไอติม อะไรนะ
ฮะ
ไอติมอะไร
ไอติม Nestle ซุปเปอร์ช็อกป๊อปรส
ป๊อปรสสตรอเบอรี่เคนไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับ
ไหน โอ้ยไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับโอ้โห รู้ไหมว่าอันนี้แท่งละกี่บาท
แท่งละ100 บาทหรือมั้ง
ไม่ใช่แท่งละ20 บาท มันเป็นยังไงอะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็เหมือนกับอันนี้เคนเคยกินมาก่อนเลย
ฮะรสชาติเหมือนอะไร อะไรครับโอ้ยพูดไม่ได้เลยทีเดียว
ทางเราบเลย
สตรอเบอรี่ เป็นยังไงครับช่วยรีวิวหน่อยครับ
อร่อยมากเลยครับ
อะไรนะ
อร่อยมากเลยครับ
รสชาติข้างในมันเป็นยังไงอะครับ
ดูเลยอ่ะ
มันเป็นสองส่วนนะไอติมยี่ห้อเนี้ยใช่ไหมมันมีเนื้อไอติมข้างในแล้วก็มี ตัวที่เป็นเคลือบอยู่ด้านนอกด้วย
แล้วไหนก็เป็นรสสตรอเบอรี่อย่างนี้แหละ
ครับ แล้วข้างในเนี่ยมันรสชาติยังไง
เหมือนกับ เราได้กินสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อเหมือนได้กินสตรอเบอรี่จริงๆเลยเหรอครับ แล้วรสชาติมันเป็นยังไงแบบ เหมือนนมสตรอเบอรี่ไหม แม่ว่ามันผสมนมด้วยนะด้านในอ่ะ แล้วมันหวานไหมครับ
ไม่หวาน
ฮะ
ไม่หวาน
ไม่หวานเลยเหรอ
ไม่หวานเท่าไหร่แต่ว่าก็หวานนิดนึง
ไม่หวานเท่าไหร่ ด้านในแม่ว่าหวานแต่ตัวที่ไม่หวานอ่ะน่าจะเป็นตัวเคลือบด้านนอกมากกว่าเคนลองชิมตัวเคลือบด้านนอกอย่างเดียวสิ แล้วเป็นไงบ้างบอกสิ
ไม่หวาน
ไม่หวาน แล้วมันเป็นยังไงอ่ะไม่หวาน
หวาน
หวาน
และไม่หวานแม่ต้องไม่เบิร์นผู้ชมลองกินดูสิครับ
ให้ท่านผู้ชมลองชิมดู
เลย นี่ครับ
ครับกินเลยครับ
ฮะ
มันเรียกว่าเปรี้ยวไหมลูก
อุ๊บซี่
อุ๊บซีหล่น มันมีตัวสตรอเบอรี่อบแห้งแล้วก็ตัว ข้าวโพดอบกรอบผสมอยู่ด้วยสตรอเบอรี่อบแห้งมันก็เลยทำให้เปรี้ยวๆตอนนี้น้องเคนกินไม่หยุดเลยนะครับ หยุดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหได้ยินเสียงเคี้ยวดังครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาพยายามเอาเข้าได้ไหม โอ้โหเข้าไปสำเร็จครับ
ดูครับ
โอ้โห ดูท่านั่งกินครับ ไม่หยุดเลยครับ เต็ม10ให้กี่คะแนนครับ
101,100
ฮะ เอาแค่เต็ม10 เนอะ
100 ค่ะ
ถ้าชอบมากก็คือให้เต็ม10
ใครชอบมาที่สุดในโลก
ถ้า ไม่ชอบก็0ถ้ากลางๆอ่ะพอกินได้ก็5
10ไปเลยครับ
ให้10ไปเลยครับโอ้โห
100ไปครับ
100เลยครับชอบมากเลยครับ ยี่ห้ออะไรนะครับ จำได้ไหมครับ
อะไร ดูดาว
ต้องจำให้ได้สิไม่งั้นคราวหลังอยากกินอีกก็จะไม่รู้ไง นี่ Nestle ซุปเปอร์ช็อกป๊อปสตรอเบอรี่โอเค ราคา 20 บาทหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ทั่วไปนะคะ
ซื้อได้ที่ไหนก็ได้นะคะเป็นจิ๋ว
ที่เซเว่นอย่างเดียวครับ
ชอบเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่ามีแต่ขนม
โอ้โห เอ้ยเสียงอะไรอะ What's that noise?
เลิศ
ตด กินไอติมไปตดไป โอ้ยถ้าอย่างนั้นไปก่อนละครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเคนด้วยนะครับ